ในหลวงภาษาอังกฤษว่าอะไร
พิง
พระราชินีอะครับ
พิง
จักรยาน
ใบ
เครื่องบิน
แผ่น
เรือ
บด
รถ
ค่ะ
รถตู้
เวน
อะไรเนี่ย จิงโจ้
เอ
อูฐ
แมว
นกกระจอกเทศ
โอจิ
ลิง
มาเค
นก
เบ
หนู
มัง
หมู กระต่าย กระต่าย
เบบี้
ไก่
ไทย
อะไก่ก่อนไก่
สิง
ไหนโอ้แล้วไก่ร้องไง โอ้ไก่ร้องเงี้ยเหรอครับเก่งจังเลยลูกเยี่ยมเลยอ่ะเยี่ยมเยี่ยมให้ตัวเองหน่อย
เยี่ยม
เยี่ยมเลยหล่อไหมซันหล่อไหม
แม่ก็กู
ซันหล่อไหม
แม่แม่กู
boy boy and girl ครับ